การจุดธูปร้อยแปดดอกกลางแจ้งนะคะ จะช่วยทำให้ชีวิตดีขึ้นทั้งการเงินการงานและชีวิตครอบครัวนะคะ ถ้าทำถูกวิธีถูกหลักนะคะ จะทำให้เรามั่งมีเงินทองทรัพย์สินเยอะแยะมากมายเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีได้เลยนะคะ วันนี้ก็ขออนุญาตตอบคำถามท่านผู้หญิงท่านนี้ ซึ่งสอบถามเข้ามาถึงบทสวดบทกล่าวคาถา เวลาเอ่ยนะคะ เวลาจุดธูปต้องเอ่ยอะไรเนาะ อ่ะ ก็จะขอกล่าวว่า การจุดธูปร้อยแปดดอกกลางแจ้งนะคะ ให้เราทำวันพฤหัสบดีก่อนเที่ยงนะ เพราะวันพฤหัสบดีเนี่ยมันตรงกับวันครูจะเป็นวันที่ดีมากนะคะ และถ้าเป็นวันตรงกับวันพระเลยก็จะยิ่งดีมากๆเลย จะช่วยเสริมดวงเสริมบารมีขึ้นไปอีกนะคะ วิธีการทำนะคะ ให้หันหน้าไปทางทิศเหนือนะ แล้วทำก่อนเที่ยง เสร็จแล้วให้ตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วสวดบทคาถาอัญเชิญชุมนุมเทวดาก่อนนะคะ เพื่อให้เทวดาทุกองค์มาเป็นพยานนะคะ แล้วเราค่อยเอ่ยชื่อนามสกุลวันเดือนปีเกิดของเรานะคะ ขอขมากรรมอโหสิกรรมเทพยดาทั้งหลาย สิบหก ชั้นฟ้า สิบห้า ชั้นดิน สิบสี่ ชั้นบาดาล ผีบ้านผีเรือนเจ้าที่เจ้าทาง พระแม่ธรณี พระแม่คงคา สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลาย ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดที่เคยทำแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตาม ในสิ่งที่ได้ล่วงเกินไปทั้งกายกรรม วจีกรรม มโนกรรม ทั้งเจตนาก็ดี ไม่เจตนาก็ดี ขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์และเจ้ากรรมนายเวรทั้งหลาย อโหสิกรรมให้กับข้าพเจ้าด้วยเถิด เมื่อท่านทั้งหลายขออโหสิกรรมแล้ว และช่วยเปิดทางในการดำรงชีวิต เปิดทางทำมาหากิน เปิดปัญญา เปิดความโชคดีให้ข้าพเจ้ามั่งมีมั่งคั่งร่ำรวยเงินทอง แล้วขอให้มีโชค มีลาภค้าขายดี ทำกิจการอะไร ทำสิ่งใดก็ขอให้ประสบแต่ความสำเร็จ พบเจอแต่ความดีงาม สาธุค่ะ เสร็จแล้วให้เราตั้งนะโมสามจบนะคะ แล้วเอ่ยคำว่า ปะโตเมตังปะระชีวินังสุขโตจุติ จิตตะเมตะนิพพานังสุขโตจุติ ซึ่งเป็นพระคาถาพญายมประชุมกับพระอินทร์พระพรหมให้มีคาถาบทนี้ให้ช่วยคนให้รอดพ้นจากความทุกข์ยากลำบากนะคะ พอเรากล่าวเสร็จแล้วแล้วเราก็พูดคำว่าพุทธังเปิด ธัมมังเปิด สังฆังเปิด